วันข้าวประดับดินของทุกปี สวนธรรมคำพวันก็สิได้เห็นโยมแหววปีละเทื่อ เพราะว่าโยมแหววเขาจะมาทำบุญให้พ่อให้แม่ ให้ปู่ย่าตายายที่จากไป แต่ก็ควรจะทำให้ถูกนะโยมแหวว ควรทำให้ถูกวิธี ถ้าเราอยากอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายของเราเนี่ย ตามที่เขาทำกันนะ มันไม่ถูก เพราะอะไรที่จึงไม่ถูก เพราะเราเอาข้าวปลาอาหารไปวางไว้ที่หน้าธาตุบ้าง เราคิดว่าพ่อแม่เราจะอยู่ในสิงอยู่ในธาตุตรงนั้นน่ะ เอาไปวางไว้ก็มีแต่หมูแต่หมานั่นแหละไปกิน นี่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วก็พิจารณาก่อนนะ อย่าเพิ่งเชื่อเลย อย่าเพิ่งถึงความตกลงใจเลย ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฟังสืบๆกันมา ฟังตามๆกันมา ทำตามๆกันมา พ่อแม่เราทำตามๆกันมา แต่ถ้าจะให้ถึงเนี่ย มันต้องอาศัยปฏิคาหก อาศัยผู้รับทาน เนี่ย ทำไมมันจึงไม่ถึงโยมแหวว เมื่อเราเอาไปวางไว้ที่หน้าธาตุเนี่ย ซึ่งเหตุที่มันจะทำให้ถึงมันมีอยู่สาม ท่านกล่าวว่าทักษิณานี้จะสำเร็จแก่เปรตนั้นได้เนี่ย ด้วยเหตุสามอย่าง หนึ่ง ด้วยทายกอุทิศให้ สอง ด้วยถึงพร้อมด้วยทักขิไณยบุคคล สาม ด้วยเปรตนั้นอนุโมทนา ในเมื่อเราระลึกคิดถึงบุญคุณมารดาบิดา คิดถึงคุณของปู่ย่าตายายของเรา เราควรที่จะทำให้ถูก อย่าให้ปู่ย่าตายายของเรา ซึ่งไปเกิดในภพแห่งเปรตนั้นตำหนิเราเอาได้ ตำหนิจั่งใดโยมแหวว ถ้าลูกหลานผู้อยู่ในโลกมนุษย์นี่ เฮ็ดบ่ถูกต้องตามหลักที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เปรตที่เป็นปู่ย่าตายายของเฮานั่นก็สิตำหนิเฮา โอ้ย มาโง่ตายมันแท้ กูนี่บ่ได้กินข้าวกินน้ำ หิวมาตลอดพุทธันดรหนึ่ง หวังว่าสิมาถ่ากินกับลูกกับหลานก็บ่ได้กิน ย้อนมันเฮ็ดบ่ถูก ย้อนมันเฮ็ดบ่เป็น ย้อนมันเอาไปวางไว้ธาตุซื่อๆ นี่ ปู่ย่าตายายผู้ไปเกิดเป็นเปรต เราก็จะตำหนิเราอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำถูกต้องมันจะตรงกันข้ามเลยเด้โยมแหวว ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ย ห่อข้าวต้มเราก็ห่อไป อันนี้ถูกต้อง เอาข้าวปลาอาหาร เอาปลาดุกย่าง ปลาทู พริกป่น หอมแดง กระเทียม นี่ก็ถูกต้อง แต่ควรเอาไปถวายพระ ไม่ใช่เอาไปวางไว้อย่างนั้น เมื่อพี่ญาติพี่น้องของเราที่ไปเกิดเป็นเปรตเนี่ย เห็นเราถวายกับพระเนี่ย ถวายกับท่านผู้มีศีล เป็นพหูสูตอย่างนี้โยมแหวว เปรตนั้นเขาก็ยินดีเบิกบานอนุโมทนา ถ้าบุญนั้นมันแรงนะโยมแหวว ก็สามารถเปลี่ยนอัตภาพของเปรตนั้นได้เลย เปลี่ยนจากเปรตเป็นเทวดาในบัดเดียวนั้นแหละ